พายพายพายลงเรือพายไปตามลำคลองเรือน้อยลอยล่องลอยล่องไปตามน้ำใส
แล้วก็ เริ่ม
พายพายพายเราช่วยกันจำเราช่วยกันพายเอ้าพายพายพายเราช่วยกันจำเราช่วยกันพาย สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้นะคะพบกับคุณครูรัตน์คุณครูธนชาแก้วเกต
สวัสดีค่ะ และคุณครูเรือง คุณครูรุ่งเรืองถิ่นคำค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เอ๊ะเพลงที่คุณครูรัตน์และคุณครูเรืองได้แสดงให้เด็กๆดูเกี่ยวกับพยัญชนะตัวอะไรเอ่ยติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ตัวอะไรคะครูเรืองคะ
ตัวรอเรือค่ะ
ถูกต้องค่ะเอ๊ะแต่ว่าวันนี้เราจะพาเด็กๆนั่งเรือเล่นไปตามลำคลอง แล้วเราก็จะพาไปเที่ยวดูยักษ์
อืมที่ไหนคะ
นะคะ อ้าวยักษ์ก็จะมีอยู่ที่วัด
ที่ไหนเอ่ยอ๋อค่ะ
ที่วัดเด็กๆเคยเห็นไหมคะจะมีรูปยักษ์อยู่นะคะหรือว่าใครเคยไปเที่ยวทะเลบ้างนะคะก็จะเห็นผีเสื้อสมุทร
ค่ะ อืม ที่ไหน โอ้ นึกว่าโอเคค่ะ
นั่นเอง ค่ะและหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวดูยักษ์เสร็จและเราก็ขึ้นเรือไป
ไปไหนเอ่ย
อ๋อ ระหว่างทางมีตัวอะไรนะโหนห้อยอยู่ตามกิ่งไม้ด้วย
ทายจะเป็นไหมทายได้ไหมคะ เด็กๆทายได้ไหมคะว่าอะไร ตัวอะไรคะ ห้อยโหน ตามกิ่งไม้
ลอลิงนั่นเอง
ค่ะ
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะพยัญชนะที่เด็กๆจะได้เรียนมีกันทั้งหมดสามตัวนะคะแต่ก่อนที่เราจะเรียนเราต้องมารู้จักจุดประสงค์ของการเรียนรู้การอ่านออกเสียงนี้ก่อนมีจุดประสงค์อะไรบ้างคะครูเรืองคะ
ข้อที่หนึ่งนะคะ เพื่อให้เด็กรู้จักพยัญชนะไทยค่ะ ข้อที่สอง เพื่อให้เด็กรู้จักการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยได้ถูกต้องค่ะ ข้อที่สาม เพื่อให้เด็กมีทักษะในการอ่านและเขียนพยัญชนะไทยค่ะ
ถูกต้องค่ะเมื่อทราบจุดประสงค์กันไปแล้วเรามาเริ่มการอ่านพยัญชนะตัวแรกกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นั่นก็คือ ยอยักษ์อ่านว่า
ยอ
ยอยักษ์อ่านว่า
ยอค่ะ
ตัวต่อไปเลยนะคะรอเรืออ่านว่า
รอ
รอเรืออ่านว่า
รอ
ตัวต่อไปเลยนะคะลอลิงอ่านว่า
ลอ
ลอลิงอ่านว่า
ลอ
อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆคะตั้งใจนะคะ ยอยักษ์อ่านว่า
ยอ
ยอยักษ์อ่านว่า
ยอ
รอเรืออ่านว่า
รอ
รอเรืออ่านว่า
รอ
ลอลิงอ่านว่า
ลอ
ลอลิงอ่านว่า
ลอ
เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆสุดยอดฝึกอ่านออกเสียงกันไปแล้วหลังจากนี้เรามาฝึกเขียนกันเลยนะคะเริ่มจากพยัญชนะตัวยอยักษ์ ยอยักษ์ ลักษณะของยอยักษ์จะมีหัวกลมๆนะคะเริ่มจากเส้นบรรทัดด้านบน เด็กๆจุดไปที่เส้นบรรทัดด้านบนวงกลมล้อรถค่ะล้อรถเมื่อได้วงกลมล้อรถแล้วลากลงมาอยากเข้าปากไก่แล้วก็ออกปากไก่ น้ำไหลลงมา ลากชิดเส้นกับบรรทัดด้านล่างไป หลังจากนั้นจรวดพุ่งขึ้นแล้วก็หยุดที่เส้นบรรทัด นะคะให้หัวกับหางของเขาเท่ากันนะคะเราจะเขียนได้สวยมากเลยค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะจุดที่เส้นบรรทัดด้านบนวงกลมล้อรถ โค้งลงมาเข้าปากไก่ ออกปากไก่ น้ำไหลลงมา ถึงเส้นบรรทัดด้านล่างลากออกไปทางข้างให้ แนวนอนกับเส้นบรรทัดนะคะหลังจากนั้นจรวดพุ่งขึ้นหยุด นั่นก็คือยอยักษ์เห็นไหมคะเด็กๆคะลองมาฝึกเขียนเดี๋ยวขอปากกาวิเศษให้เด็กๆค่ะติ๊ง ลากกันไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะตามภาพเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆคะสำหรับตัวต่อไปนะคะนั่นก็คือรอเรือนั่นเองนะคะรอเรือก็เป็นพยัญชนะที่มีหัวกลมๆเหมือนกันแต่หัวของรอเรือจะอยู่ที่เส้นบรรทัดด้านล่างค่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องเตรียมดินสอจุดไปที่เส้นบรรทัดด้านล่างแล้วก็เขียนล้อรถให้กลมๆหลังจากนั้นเด็กๆก็จรวดพุ่งขึ้น ออกปากไก่ แล้วก็กบกระโดดแตะให้ถึงเส้นบรรทัดด้านบน แล้วหลังจากนั้นกบก็กระโดดลงแล้วก็กระโดดขึ้น หางของรอเรือก็จะแตะที่เส้นพยัญชนะพอดีเลยนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามภาพกันไปเลยนะคะขอปากกาวิเศษด้วยค่ะติ๊ง เก่งมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ พยายามให้หัวแตะ หัวของรอเรือให้แตะที่เส้นบรรทัดแล้วจะสวย และหางก็จะต้องแตะที่เส้นบรรทัดด้านบนนะคะสำหรับตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือลอลิงนั่นเองค่ะลอลิงเป็นพยัญชนะที่มีหัวกลมเหมือนกันและหัวก็อยู่ด้านล่างเหมือนกับรอเรือแต่หัวของลอลิงจะอยู่ที่ด้านในของพยัญชนะนะคะให้เด็กๆเตรียมจุดที่เส้นบรรทัดด้านล่างหลังจากนั้นให้เด็ก
วงกลมล้อรถนะคะ เมื่อได้ล้อรถกลมๆแล้ว เด็กๆก็ จรวดขึ้น กบกระโดด กระดานลื่นลงมา แตะที่เส้นบรรทัดตรงที่เราจุดเริ่มต้นนะคะ ให้เท่ากัน หลังจากนั้นจรวดพุ่งขึ้น แล้วกบก็กระโดดแตะเส้นบรรทัดบนหยุด
นั่นก็คือลอเรืออีกครั้งหนึ่งนะคะจุดเริ่มต้นที่เส้นบรรทัดด้านล่างหัวในวงกลมล้อรถ จรวดขึ้นไปครึ่งเดียวกระดานลื่นเฉียงลงมาจรวดพุ่งขึ้นกบกระโดดหยุด เอาละค่ะพร้อมแล้วขอปากกาวิเศษค่ะกริ๊ง ตามภาพไปเลยนะคะเด็กๆคะ เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆคะสำหรับวันนี้พยัญชนะที่เราฝึกอ่านออกเสียงและฝึกเขียนมีทั้งหมดสามตัวเดี๋ยวเรามาทบทวนการอ่านอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มจากที่พยัญชนะตัวแรกยอยักษ์อ่านว่า
ยอ
ยอยักษ์อ่านว่า
ยอ
รอเรืออ่านว่า
รอ
รอเรืออ่านว่า
รอ
ลอลิงอ่านว่า
ลอ
ลอลิงอ่านว่า
ลอ
ก่อนจากกันไปสำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีแบบฝึกนะคะให้เด็กๆได้ฝึกอ่านและฝึกเขียนและระบายสีให้สวยงาม
ค่ะ
หลังจากนั้นจะต้องส่งคลิปการอ่านและก็ การเขียนเข้ามาในไลน์กลุ่มให้เพื่อนๆและคุณครูนะคะได้รู้ว่าเด็กๆอ่านได้และเขียนกันได้ถูกต้องหรือเปล่าอย่าลืมไปฝึกอ่านฝึกเขียนและส่งคลิปกันเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ครูรัตน์และครูเรืองขอลาเด็กๆไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย